ฮะ อะเดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ฝน พี่ฝน
อ๋อเดี๋ยวเพิ่งเข้ามามีอะไรงั้นเหรอ
นี่เราเป็นอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเราเป็นอะไรกันไปแล้วเนี่ย
<laughs> รู้แล้ว
ฮะ
เรากลายเป็นโถส้วม
เออจริงด้วยกลายเป็นโถส้วมกันหมดทุกคนเลยอะ
เดี๋ยวก่อนนั่นคืออะไรอ่ะ
หมายความว่ายังไงนี่เราจะต้องมาหนีออกจากที่นี่เหรอ
เดี๋ยวอันนั้นคือตุ่มสตาร์ทเหรอ
ใช่แล้วดูนั่นดิ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คาเมล่าแมน
คาเมล่าแมนมาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เขาต้องมาจัดการพวกเราอะดิ
ถ้ามาจัดการพวกเรานี่เลยหนี
ก็ต้องหนีอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราเป็นคุณโถส้วม
พี่ฝนวิ่งก่อนก็แล้วกัน
อ้าววิ่งได้ด้วยเหรอ
วิ่งได้
ปะโถแล้วไม่บอก
<laughs> เอาเดี๋ยวก่อนที่นี่ ดูทำแม่งยังไงชอบกลนะ
ใช่แล้วพี่ฝนดูนั่นดิ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้พี่เอกเห็นอ้า
ไปไหนอ่ะ
มันหล่นลงไปเดี๋ยวกระโดดไปนะเมื่อกี้พี่เอกเห็นนั่นน่ะตัวละครจากในเกมดอก็มาเป็นโถส้วมเหมือนกัน
ฮะซีก็เหรอ
ซีกหล่นไปแล้ว
หล่นไปแล้วอย่างนี้เราจะต้องเอาตัวรอดแล้วทุกคน
โอ้ยงี้ต้องตัวใครตัวมันแล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆเรากลายเป็นโถส้วมอ่ะ
พี่เอกเข้ามาเล่นในเกมนี้เหรอ
กลายเป็นโถส้วมกันหมดทุกคนเลย
เดี๋ยวพี่ฝนไปก่อน
ธรรมดาก็กระโดดยากอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปกันคนละฝั่งกันแล้วกันนะ
ไปนี่มันต้องมาฝั่งนี้อยู่ดีพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน ข้างหน้าเหมือนมีอะไรบางอย่างเลย
นั่นไงสตูดิโอแมนยืนอยู่นะข้างหลังนะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงเขายืนอยู่ข้างล่างเห็นเปล่า
อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นแต่เขาก็ตัวใหญ่อยู่ดีอะ
โอ้ที่นี่เหมือนกับว่า ของทุกอย่างใหญ่ไปหมดเลย
ตอนนี้เราเป็นส้วมเนี่ยเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ก่อน
เราเป็นส้วมเหรอ
ก็เราเป็นส้วมนี่ไง
พอตกลงเราเป็นสกีบิดี้ใช่ไหม
เราเป็น Skibidi Toilet อะ
ไปดีกว่า
รีบไปกันเถอะทุกคนฮึบ
ตรงนี้มีที่เติมน้ำมันด้วย
โอ้ยหล่นอีกแล้ว
หล่นบ่อยจังล่ะ
แต่หล่นแล้วก็กลับมาได้ใหม่นะ
มาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวเพกตามไปเดี๋ยวกระโดดตามซีกไปเนี่ยเฮ้ยหล่น <laughs> มันลื่นอะหล่นง่ายมากเลย
มันลื่นเหรอ
ลื่น
มาเร็วๆพี่ฝนรออยู่
นั่นไงเพื่อนยังหล่นเล่นเปล่า ฮึบฮึบ ฮึบ
เดินเดินเดินได้เลยมา
อ้าวอันนี้เดินได้เหรอ
เดินได้เลย
โอ้นี่บันไดสายรุ้งทำไมสีแปลกๆอะ
พี่ฝนคิดว่านะอันนี้บันไดหายแน่นอน
งั้นเรารีบวิ่งกันเลยดีกว่าทุกคน
นี่ไงหายจริงด้วย
มาเร็วพี่ฝน พี่ฝนมาเร็ว
นี่ไงกำลังขึ้นไปอยู่
โอ้โหแล้วนี่ตัดเข้าข้างในเฉย
<laughs>
เอาละเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
นี่มาทางนี้เลยเร็วเข้า
ยังไงดูดิโหคุณ cameraman เขาตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ตรงนี้เราไม่ต้องกระโดดก็ได้นี่นะ
จริงเหรอ
แต่ว่า ข้างหน้าดูเหมือนว่าคุณคาเมล่าแมนนี่เขาจะตัวใหญ่มากเลยนะขอบอก
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนอันนี้ไม่ใช่ cameraman แล้วนี่มันจอทีวีนะ
อันนี้คือทีวีแมนเหรอ
หรือว่าเขาจะชื่อว่าทีวีแมนนะ
มันก็น่าจะเป็นไปได้อะนะ
แต่ว่าตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า
โอ้ตัวใหญ่จริงด้วย
มากระโดดมาทางนี้เร็วเข้า
กำลังไป
ก พี่เอกเจอคนคุ้นเคย
ไหนเหรอ
นี่มันสตูดิโอแมนไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่บอสไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วบอสก็ยังกลายเป็น Skibidi เลยเหรอเนี่ย
อย่างนี้เราจะต้องรีบไปแล้วล่ะทุกคน
ทุกคนกลายเป็น Skibidi กันหมดเลย
ถูกต้องงั้นเรารีบไปกันดีกว่า
รีบไปก่อนที่จะโดนเลเซอร์ดีกว่านะ
รีบเร็วเข้า
ฮึบ ฮึบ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 
ฮึบเจ็บฮึบเจ็บกระโดดมาแล้ว
โอ้ตอนนี้พี่เอกมาถึงตรงนี้ละโดนัทอ่ะ
โดนัทอะไรเหรอ
โดนัทมีรูนี่ไง
อ๋อนี่ไงเราจะต้องกระโดดข้ามไปทำไมที่นี่กว้างใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เราจะไปทางไหนกันต่อเนี่ย
ไปตามเส้นทางที่เขาบอกไง
แต่ว่ามันสูงมากเลยอ่ะ
กระโดดไปเถอะหน้าเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ฮึบฮึบถ้าตกลงไปข้างล่างนี่แย่แน่เลยพี่ฝน
โอ้ระวังให้ดีนะตรงนี้มีเลเซอร์
แล้วจะไปไงอ่ะ
นี่ไงต้องกะจังหวะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันลื่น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 
เอามันลื่นงั้นเหรอ
มันลื่นมาดีๆ
เฮ้ย เกือบไป
มาเร็ว มาเร็ว
มาแล้ว
อันนี้หายแน่เลยบันไดอ่ะมาเร็วเข้าพี่ฝน
บันไดหายแล้วพี่ฝนจะไปยังไงอ่ะ
มาเร็วๆเข้า
โอ้โหต้องกระดึบกระดึบไป
แต่หยุดรอก็หยุดไม่ได้อ่ะ
หยุดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าพี่ฝนจะต้องรีบวิ่งไป
ไม่ใช่ถ้าพี่เอกหยุดพี่เอกก็จะล่วงลงไปด้วยอ่ะ
รอเดี๋ยวไม่ได้เหรอ
ถ้ารอก็จะรอนี่แล้วกัน
เฮ้ยคอยยังชั่วหน่อยเกือบไปแล้ว
หายพอดีเลยนะ
ใช่แล้วหายพอดีเลยนึกว่าจะหล่นแล้วซะอีก
ต่อไปก็จะเป็นแท่นตัว C กระโดดไปเลยพี่ฝน
ฮึบเจิบรีบไปดีกว่า
ฮึบ โหดูเพื่อนดิ
เพื่อนเขายืนรอเพื่อนของเขาอยู่
เหรอเพื่อนเขากระโดดเก่งเขากระโดดไปทีเดียวเลยอะ
ฮึบเจิบ
เฮ้ย ตอนนี้พี่เอกมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะตกนะ
ไม่ตกแน่นอน
อย่าตกนะอีกนิดเดียวเอง
พี่ฝนถึงแล้ว
พี่ฝนถึงแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมไวแท้
ตรงนี้มีลูกบอลเด้งดึงด้วย
เฮ้ยรีบๆไปกันดีกว่าข้างบนมีทางปีนขึ้นด้วยนะเนี่ย
มีบันไดให้เราปีนขึ้นไปได้
อันนี้ท่าทางจะไม่ยากนะ นั่นอะไรอ่ะ
ไหนเหรอ
ข้างหน้านั่นไง
อ๋ออันนั้นอ๋อนั่นทีวีแมนเขาอยู่ในโถส้วม
พี่เอกเห็นมีตัวทีวีอ่ะกิ้งไปกิ้งมาข้างหน้าด้วยนะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
อันตรายน่าดู
อย่างนี้เราจะต้องรีบไปแล้ว
กลายเป็นว่าเราต้องมาหนีเครื่องใช้ไฟฟ้างั้นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
หาย
อ้าว อ้าวแล้วทำไมไม่หล่น <laughs> อ๋อมันหายพอดีใช่ไหม
มันหาย ใช่แล้วมันหาย
กระโดดตามพี่เอกมาได้เลย
กำลังไป
นี่ไงมีทีวีโอ้โหดูดิ
อันนี้ทีวีเขาลื่นไปลื่นมา
ใช่แล้วจอล้มด้วยนะดูจอล้มเห็นเปล่า
ฮึบ
ไม่มีการออกอากาศอะซ่าๆเห็นเปล่า มายัง
มาแล้ว
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
ต้องไปประตูนี้พี่ฝนเฮ้ยมันสไลด์มันสไลด์
เฮ้ย สไลด์อ้อมได้เหรอ
โอ้ยเหลืองแล้วก็น้ำเงิน
ไหนสีเขียวหรือสีอะไรนี่
น้ำเงินน้ำเงินแล้วก็เอาสีอะไรเดีย
สีแดงสีแดง
เป็นไงบ้างอะ
ตุย
อ้าว <laughs> โธ่ เหลืองน้ำเงินแล้วก็ม่วงก็โอ้ม่วงโดนพี่ฝนม่วงโดน
เขียวเขียวเขียว
เอ้ยเกือบ ทำไมมันสไลด์ออกไปอ่ะ
ต้องเสียอะไรต่อ
เมื่อกี้แดงแล้วตุยใช่ไหมแล้วก็
โอ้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  เขียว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 
ไปเขียว
เออ
แล้วก็อ้าวแล้วพี่ฝนไปโดนสีม่วงทำไมอ่ะ
ฮะเมื่อกี้ไม่ได้โดนนะ
เฮ้ยแล้วก็สีส้มเร็วเดี๋ยวพี่เอกรอ
เอาผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วผ่านแล้วมาเลยสีส้มมาสุดท้ายสีส้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาเลย
มาเลยทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว
สีส้ม
สีส้มนะ
มาเลย
ผ่านแล้ว
ในที่สุดก็ผ่านแล้วดูดิจะถึงแล้วว่ะ นั่นน่ะดูดิ
นั่นอะไรอ่ะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ลืมกดกระโดด
ลืมกดกระโดดเหรอ
ใช่พี่เอกมองแต่ข้างหน้านั่นไงดูดิสกีบิดี้ที่อยู่ในโถส้วมมันนั้นน่ะมันคือทีวี
ไหนเหรอ
นั่นไง
ฮะ Skibidi Toilet แบบ TV Man งั้นเหรอ
โอ้โหแล้วทีวีแบบ3หัวด้วยพี่ฝน
โอ้แย่จุงเบยทำไงดีล่ะทีนี้เราจะไปรอดหรือเปล่า
แต่พวกเราก็เป็นสกีบิดี้นี่นะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นก่อน พร้อมยังมาเร็ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยอันนี้ขึ้นอันนี้ลงอันนี้ลงอันนี้ขึ้น มาเลย ไปยัง
มาแล้วมาแล้ว
กระโดดเลยพี่ฝน
โดดตรงไหนอ่ะ
โดดไปเรื่อยๆโอ้ยหล่น
โดดชึบตรงเนี้ยเหรอ ฮะทำไมหล่นน่ะ
โดดยากอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะกระโดดตามพี่ฝนแต่ว่าตกเฉยเลย
มาแล้ว
โอ้ย
ข้างบนมีเลเซอร์ด้วย
ลืมมองเลเซอร์
ระวังระวังจะต้องค่อยๆไป
นี่ลงแล้วก็ขึ้น
มาเร็วเข้าข้างบนนี้ปลอดภัยแล้ว
นี่ต้องดูอย่างนี้ต้องดูอย่างนี้เอ๊ะยังไงอ่ะ โอ้ย งอ หล่น ทำไมยากอย่างเงี้ย
ปีนขึ้นมาเร็วๆหน่อย
พี่ฝนได้แล้วเหรอ
ขึ้นมาถึงนานแล้ว
โอ้ทำไมผ่านเร็วจังอ่ะ เฮ้ยไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว เฮ้ยเกือบไป
ตอนนี้เราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
นั่นไงข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะทีวีแมน1 2 3 4มี5หัวเลยนะ
ห้าหัวเลยเหรอ
สุดยอดอ่ะ
ทำไมเขามีหัวเยอะขนาดนั้นน่ะ
แต่ว่าตรงกลางเขาก็ปล่อยพลังได้ด้วยนะ เรารีบไปกันดีกว่า
พี่ฝนกำลังรีบไป
ฮึบ มาแล้วพี่ฝนเร็วๆเข้า
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้น่าจะต้องวิ่งไปเลยนะเฮ้ยมันลื่นมันลื่น
หายไหมหายไหม
ไม่หายแต่ว่าลื่นมากเลย
มันลื่นเหรอ
ฮึบเกือบไป
ฮึบฉึบมาแล้ว
เอาละข้างหน้านี้ก็รอจังหวะแล้วก็กระโดดผ่านธรรมดา โหตื่นเต้นตลอดเวลาฮึบ
ฮึบฉึบ
ฮึบ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ดูดิคุณทีวีแมนตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยผ่านมาได้สักทีหนึ่ง
รีบไปเร็วเข้าข้างหน้าก็จะผ่านครบแล้วนะพี่ฝนนะ นี่ แล้วก็มาทางนี้ ตามมาเลย
กำลังตามไปนะตามไป
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มาแล้ว
ตรงไปเลี้ยวขวา ตรงไปอีก โหดูดิ เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยอะ
เฮ้ยตรงนี้มีแสงเลเซอร์นะไปยากมากเลยอะ
มาเร็วๆเข้าระวังหล่นนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเส้นมันเล็กเกินไปพี่ฝนไปลำบาก
มาดีๆพี่ฝนระวังด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละผ่านแล้ว
โอ้ข้างหน้านี่ลำบากกว่าเดิมอีก
โอ้สุด เออฮือ <laughs> ตายง่ายมากตรงเนี้ย
ฮึบชึบ
ฮึบ ระวังนะ
ฮึบอือหือ
ไปเลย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 
เกือบไปนิดเดียว
เอาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้กระโดดง่ายนะ
อันนี้ระวังด้วยนะ ทีวีเขาวิ่งตามด้วยนะเนี่ย
เราจะต้องมาแอบฝั่งนี้
เดี๋ยวขอพี่เอกกระโดดข้ามไปเลยแล้วกันฮึบ
พี่ฝนเดินกลับถอยหลังดีกว่า
ถอยหลังทำไมล่ะตรงไปเลย
<laughs> ตรงไปเลยไม่ไหว
ตรงนี้มันมีที่ให้แอบอยู่นะ
อันนี้ไงที่แอบข้าง
โอ้โห เฉียวไปนิดเดียว
ๆระวังข้างหน้านี่นะ
นี่นี่นี่มาแล้ว เดี๋ยวพี่เอกไปให้ดู
ฮะไปให้ดูเหรอ
นี่พี่ฝนระวัง
โดนไล่มาแล้วโอ้ย
เอารอดไปได้ไง
ฮะ
มาเลยมาเลย
ไม่กล้าไป
ทำไมอ่ะ
กลัว
โอ้งั้นเดี๋ยวตามนะ พี่เอกเหลืออันเดียวเนี่ย
เนี่ยไม่กล้าไป
ฮึบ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 โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
มันเกิดขึ้นเร็วมาก ดูไม่ทัน มาใหม่มาใหม่เร็วเข้า
มาทันไหมนะ
มาทันมาทัน เดี๋ยวพี่เอกไปแป๊บเดียวแหละ
เขาย้อนกลับมาด้วยนะ
ต้องยืนให้สุด นี่ก็จะไม่โดน
เขาวิ่งถอยหลังกลับมาได้ด้วยนะ
ใช่ เขาจะไปพี่เอกนับดูแล้วประมาณ2รอบพี่ฝน
พี่ฝนไปอยู่ข้างหน้าหลายรอบแล้วแต่แบบว่าไปไม่ได้สักทีหนึ่ง
เขาไป2รอบไง แล้วนี่เขาจะกลับ
นี่ไงนะอ๋อเขากลับมาแล้ว
นี่ไงนี่ไง แล้วพอเขากลับปุ๊บพี่เอกไปเลย
เขาหลอกเรา
ไม่ เขาไม่ได้หลอกมันเป็นรอบของเขา นั่นไง2รอบจริงๆด้วย
พี่ฝนไม่กล้าไปนะยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
นี่ไง พอเขาไปปุ๊บนี่เขากลับ พอเขากลับแล้วก็ไป
ไปทันไหมนั่นน่ะ
แล้วก็กระโดดเลย
เฮ้อกระโดดทันด้วยงั้นเหรอ
ทันเนี่ยเขามาแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดไปหาพี่ฝนนะ
รอเนี่ยรอเนี่ย
อึ๊บ เกือบตก เขาก็จะกลับใช่ไหม
มาแล้วเห็นไหมมาแล้ว
เขาไปแล้วพี่เอกก็ไปเลย
ไปเลยเหรอไม่รอเลยเหรอ
มาดิ
มาไม่ทันแล้วตอนนี้ทีวีแมนเข้ามาแล้ว
มาเลยอ้าว
ไม่รอดแล้ว
อ้าว
ไปเกิดใหม่แล้ว
<laughs> เป็นชิ้นเลย เดี๋ยวพี่เอกรอตรงนี้นะ
หารอตรงนั้นแหละ
มาเร็วเข้า โอ้โห กระโดดมันเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาจุดพลุเหรอ
อ้าวเขาจุดให้พี่เอกแล้วมาพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอือหือ
เฉียวไปนิดเดียว อ้าวเขาจุดพลุให้พี่ฝนแล้ว
โอ้กว่าจะมาได้นี่ครึ่งชั่วโมง
โอ้ในที่สุดพวกเราก็ผ่านกันมาได้แล้วนะพี่ฝนนะ
ผ่าน
นั่นนะสิ แล้วข้างล่างนี่เขามีของอะไรให้แต่เราใช้ไม่ได้อะนะ
เขามีของรางวัลให้งั้นเหรอ
นั่นพี่เอกนี่นะ
ใช่แล้ว
แล้วมายืนดึกดื่อยดึกดื่อยอยู่นะ เนี่ยมีของขวัญให้ด้วยพี่เอกไม่ได้กดเปิดดูอะ
คืออะไรอ่ะ
สปริงกระโดดสูง
ฮะ โอ้โหนี่ถ้าเราใช้ตั้งแต่เมื่อกี้นี่เราก็รอดแล้ว
เพิ่งจะขึ้นมาให้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ขึ้นมาตั้งนานแล้วเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูโถเอ้ยรู้งี้เราใช้มาตั้งแต่แรกก็ดีนะ
ใช้ตั้งนานแล้วทุกคน
โอ้กระโดดได้ต้องสูงมากมายเลยเอาล่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุยไปนู่นกันดีกว่าพี่ฝน